สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องเขาคั่วเห็ดเนื้อกินอีกแล้วค่ะวันนี้สิซุปดอกผักขี้เหล็กใส่หัวหอยพี่น้อง แซ่บ <laughs> ติดใจ ได้กินบานๆเฮาค่ะเดี๋ยวเฮิงนี้ดอกผักขี้เหล็กหลายนะพี่น้องเลยสิซุปกินได้ <laughs> กินได้ตลอดพี่น้อง <laughs> ได้กินบานๆซุปดอกผักขี้เหล็กใส่หัวหอย พี่น้อง หอย ซื้อมา30 บาท กินข้าวนำกันเด้อค่ะ ได้กินบานๆอีกแล้ว ดอกผักขี้เหล็กเขาก็เอาไปต้มก่อนเนาะค่ะต้มให้มันเปื่อยมันจืดก่อน มาตำให้ละเอียดคือเก่าค่ะ ได้กินบานๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะแซ่บคือเก่าเมนูระบายอ่อนๆ <laughs> เอามาตำให้มันละเอียด ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ได้กินซุปพี่น้องกินเมนูบ้านๆอีสานบ้านเฮา หากินได้ตามธรรมชาติช่วงนี้มันออกหลายคักเลยค่ะ ให้มันละเอียดค่ะ ดอกผักขี้เหล็กต้มจืดแล้ว ขมหน่อยขมหลายแล้วแต่คนมักเนาะค่ะ เอาซุปใส่งาใส่หัวหอย แล้วก็ตำให้มันละเอียดก่อนเนาะ จังมากินนำกันเด้อค่ะ ได้แล้วพี่น้องตำให้มันละเอียดเนาะค่ะ ปรุงเครื่องเลยค่ะ เนาะใส่หัวหอยหอยแซ่บแซ่บหอยมีแต่หัวใหญ่ๆ ก็ใส่เบิดดอกค่ะนี่มันหลาย ก็ใส่หอมแดงเนาะค่ะ หอมนี่ใส่ทีหลัง ใส่ป่นลงไปเลยค่ะป่นปลาทู ใส่ป่นหลายๆแซ่บ ใส่ผงนัวโอ้ยแมงวันก็อยากนำ ใส่ผงนัว ให้กินบ้านๆบ่ใส่บ่แซ่บ ชิมนำกันเด้อพี่น้องใส่งาคั่วหอมๆเลยค่ะนี่ เฮาคั่วเองคั่วใหม่ๆหอมคักเลยค่ะ ง่ายๆ ตามด้วยบักพริก ความเผ็ดตามชอบเนาะค่ะ เผ็ดน้อยเผ็ดหลายตามชอบ น้ำปลาเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลาแดก ขาดบ่ได้ปลาแดกพี่น้อง <laughs> ตำให้มันเข้ากันเลยค่ะ นัวให้มันเข้ากัน เอ้ยหอมคักเลยค่ะ ซิมก่อนค่ะซิมก่อน นัวนัวคักแล้ว พอดีแล้วค่ะพอดีแล้ว ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักกระเมียนผักหอมต้นหอม ผักซี่หอมแล้วก็ผักซี่ใบเลื่อยเนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็เอาใส่ ผักแพรวใส่กระแสบสะระแหน่ใส่กระแสบค่ะแต่มันบ่มี <laughs> ก็เลยใส่ที่เฮามีเนาะค่ะ แซ่บบ่พี่น้องหน้าตาอาจสิบ่สีสันอาจสิบ่น่ากินเด้อพี่น้องเด้อแต่รับรองความแซ่บ ใส่หัวหอยแซ่บๆแต่มากมัก ให้กินบานๆ <laughs> เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วหัวหอย มากินน้ำกันเด้อค่ะบัดที่นี่ เด้อพี่น้อง มาคุยน้ำกัน วาดหัวหอยไหม แต่แซ่บคักเลยค่ะนี่ หัวหอยใหญ่ๆพี่น้อง เด้อค่ะมากินน้ำกันซุปและดอกผักขี้เหล็กใส่หัวหอยพี่น้องใส่งาหอมๆค่ะ มาค่ะมากินน้ำกันมาที่นี่ นะพี่น้องซุปแล้วแล้ว ซุปดอกผักขี้เหล็กแซ่บๆพี่น้องวันนี้กินผู้เดียวแค้นๆอีกแล้วค่ะ <laughs> มีคนกินสวยพี่น้องแจงหัวตะเฮ็ดสวยผู้เฒ่าเพิ่นก็กินแล้วเนาะค่ะเพิ่นกินข้าวกับอ้อมกบ ผักเฮาก็มีผักเกษตรอีกแล้วพี่น้องกับไอ้ หน่อไม้ กองเขากองบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน <laughs> มากินข้าวแซ่บๆน้ำกันเด้อซุปดอกผักขี้เหล็กผู้ใดบ่เคยกินก็มากินน้ำกันค่ะนี่ หัวหอยที่ต้องหัวใหญ่ๆ <laughs> ให้กินบานๆเท่าเนาะค่ะ หัวหอยแข็งๆเลยมามาค่ะ หัวหอยใหญ่ๆ ผักเกษตร กินแบบนี้ได้อรรถรสของพี่น้องแทบก็กินแทบก็แก้ไว้ <laughs> ดูโซนสีมันหวานแซ่บผักเกษตร มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ <laughs> เคยกินปะเนาะ มันบ่ขมเลยค่ะพี่น้องมันแซ่บ มันหอมง่า เมนูโปรดใจขันทองเลย ใจขันทองเห็นเขาแล้ว มันจะซุปแล้ว เขาเศร้า จากสิไทยยังซุปพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่ล่ะได้อยู่ได้กินนี่ล่ะพี่น้อง พาไปหาขุดอีโปมาถ้าปนอีกเยอะ แซ่บอีดีโอ้ยแซ่บคักอีดี หอยกรอบๆ <laughs> มันพี่น้อง เมนูเปลืองข้าว เมนูเจริญอาหาร <laughs> กินบ่เบิดจะว่ากันเด้อพี่น้องมันหลาย <laughs> ก็เสียก็แซ่บ เอาก็เสียแซ่บแซ่บพี่น้องมันเอามาจากต้นแต่ไปหาเอามื้อเช้า บางอันท่านเพิ่นก็บ่เคยกินนะพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะแซ่บ ซุปดอกผักขี้เหล็กนี่ ต้มน้ำใหม่ก็หวาน ต้มด้วยน้ำตาล แซ่บอีดีอร่อยกระดอกกระเดียบ มันผักเกษตรต้องกินข้าวฟักแบบนี้พี่น้องแกกินสดๆจังเสียจังแซ่บ ซื้อที่เขาแกะไว้แล้วมันบ่แซ่บเด้ค่ะพี่น้องมันบ่สดเนาะ ฉันมากินจังซี่มันแซ่บมันหวาน โอเค ลูกของเขาอยู่บ่ได้ กินข้าวแซ่บ <laughs> กินหยังก็แซ่บ หัวหอยยังไง กับตำมะฮุงนะพี่น้อง <laughs> จับ มาคุยนำกันค่ะ ไม่ได้ ซุปบักหลายเลยค่ะ แบ่งไว้ครึ่งนึงบ่ได้เอามาตักมาหมด นู่น มันบ่แข็งนี่ค่ะ ดอกผักขี้เหล็กเนี่ยมันอ่อน เขาต้มให้มันเปื่อยแล้วมันให้มันจืดแล้วเนาะค่ะเขาต้มให้มันเปื่อยมันจืดแล้วมาตำสิมันบ่แข็งเลย แกงก็บ่แข็งเพราะว่าเขาต้มเปื่อยแล้วเนาะค่ะ ถ้ากินทางบ้านเฮา ผู้เฒ่าเพิ่นพากินแต่น้อยเนาะค่ะ ใส่กับหัวหอยนี่เข้ากันคักเลยพี่น้องเอ้ยนี่ หัวหอยมันกรอบๆ เดี๋ยวลูกมากินลูกก็ว่านางเป็นหมู่ สด เก็บมาเมื่อเช้านี่ ยาระบายย่างดีเลยดิค่ะนี่ ยาระบายอ่อนๆบักเล็ก เป็นยาพร้อมพี่น้อง <laughs> เสียบก็ คำสุดท้ายแล้วพี่น้องแน่นท้อง <laughs> กินตอนเที่ยงอีกเนาะค่ะ มื้อดอกพี่น้องตักมาหลาย เต็มจานอยู่ แซ่บ พออิ่มแล้วพี่น้องแน่นท้องกินหลาย เหลือนี่ไว้แต่กินตอนเที่ยงต่อเนาะค่ะ ตักมาหลายค่ะพี่น้องตักมาเต็มจานพูนจานเลย ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ เลิฟๆพี่น้องบ๊ายบาย